มันจะเป็นยังไงแตกต่างกันหมด
feel คนละอย่าง
ดูคนละอย่าง ผมเป็นประธานนั่นก็เหนื่อยด้วยพี่ตื่นมาก็แชทเยอะเพจสองสามเพจ แต่เวลาเราที่เราลาโพสต์ขายเสื้อเนี่ยมันก็เป็นคนกัน เราต้องทำนะพี่ถ้าเรามัวแต่นอนตากแอร์อยู่ที่บ้านเฉยๆอ่ะมัน ไม่ใช่ เหนื่อย แล้วดูคิดดูพวกดาราไม่ก็เหนื่อยแล้ว ต้องไปงานนู้นงานนี้ต้องแต่มีตังค์นะ แต่ไม่ จะเป็นยังไง ไปเพื่อนก็หาเงิน ได้มาง่าย
เอ็ม
background มึงสวย ไลฟ์ที่ไหนอ่ะ
เอ็มออนอยู่ ของเก่าไม่ดูไลฟ์แบบเซลเซียว
วันนี้ผมพาดีเจคนใหม่เปิดตัวมานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆน้องๆนะใครที่ยังไม่เคยเห็นนะดีเจคนใหม่ของผมนะผมเป็นคนปั้นมากับมือนะคนนี้นะพี่ออสแอดนะครับผม
เราจะเปิดฉาก
นี่นะดูหน้านี่พี่ออสนี่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เอ็ม
พี่แชร์เพจเอ็มออนคุณท่านให้หน่อยดิพี่เอ็มไลฟ์สดอ่ะ เอาค่ะ
อ๋อ อะ <laughs> อะไรอะเพจอะไร
สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเย็นด้วยครับผมสวัสดีเฟิร์นมาอีกแล้วโอ้ย มึงให้กูอยู่แบบสบายแบบ โอ้ ไอ้เหี้ยลำพังกูนอนตื่นมากูว่าสมองกูว่าอื้ออยู่แล้วนะเว้ยแบบแล้วมาเจออีเฟิร์นอีกโหไอ้เหี้ยอื้อยิ่งไปใหญ่เลยตอนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีภาษาอังกฤษชื่อ Facebook เปลี่ยนกันหน่อยครับผมให้เมียเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเราโง่หรือเราไม่รู้หนังสือเราก็ให้เมียเราทำเฮ้ยมึงพี่เอ็มพูดมาหลายรอบแล้วเฮ้ยมึงเปลี่ยนชื่อ Facebook ภาษาไทยให้กูหน่อยดิเฮียกูทักทายพี่เอ็มพี่เอ็มไม่ค่อยตอบกูเลย ผมก็ตอบทุกคนแหละบางทีแต่มันชื่อ Facebook ภาษาอังกฤษผมอื้อว่ะ ดีดีเดอะบุ๊กมันคือยังลบ
อืม <laughs> เอาอายอายกล้องอายกล้อง
สวัสดีเข้ามาทักทายกันได้ครับผมทักทายกันได้ตอนเย็นครับผมทักทายกันได้ตอนนี้ก็ อยู่นวนครรถติดชิบหายเลยกูบอกให้นะใครที่จะเดินทางนะตอนเย็นวันจันทร์หรือวันศุกร์เนี่ยกูบอกให้หรือว่าวันอะไรก็แล้วแต่ตอนเย็นๆเนี่ย มึงขับมอไซค์เหอะมึงเชื่อกู เจเฟิร์นเข้ามาตลอดสวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับเลิฟครับผมเข้ามาแล้วก็เราก็มาคุยกันตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ตรงข้ามกับนวนครนะต้องเดินทางต้องแบบ ต้องกินข้าวต้มก่อนต้องกินข้าวก่อนไม่ไหวว่าบางทีอ่ะขอซอสดำอ่ะไอ้ฝาเขียวอ่ะ หนูขอซอสดำฝาเขียว สวัสดีครับผม กินข้าวกันหรือยังครับผมกินข้าวผมสงสารพวกมนุษย์เงินเดือนนะบางทีนะ ต้องที่แบบทำงานเวลา500เวลา700แล้วก็ นั่งรถ เขาเรียกว่านั่งรถกลับบ้านเงี้ยโหนรถสองแถวอย่างเงี้ยแออัดใช่ป่ะผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆครับผมอนาคตของเราช่วยกันเก็บเงินกับเมียผัวเมีย ได้เงินสัก 4-5 หมื่นหรือ100,000ใช่ป่ะเราก็เป็นนายตัวเองไปหาเปิดร้านของชำอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับผมเชื่อผม สวัสดีคนดู150คนด้วย เมนูที่ขาดไม่ได้นะเพื่อนๆนะเมนูที่ขาดไม่ได้นะผมชอบกินมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มกับยำไข่เค็มนะเพื่อนๆนะครับผม ข้าวต้มกับยำไข่เค็มมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วแล้วก็ผัดบุ้งไฟแดงครับผม
แล้วก็คุณเสียงไม่
แล้วก็กุ้งเชียงไหม้เหมือนควยกูเนี่ยแหละ
<laughs>
ควยกูเนี่ยตอนนี้เหมือนกุ้งเชียงไหม้ไปแล้วสวัสดีแม่โบด้วยสวัสดีครับผมสวัสดี love love ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ ฝนก็ไม่ตกนะตกประมาณเที่ยงคืนนะวันนี้นะผมสวัสดีคนดู250คนด้วยทักทายตอนนี้ Facebook ผมใครที่ติดตามก็โดนบล็อกนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนบล็อกแต่ไม่ถึงขั้นเฟซบินนะเพื่อนๆนะแค่โดนบล็อก อีก25วันเจอกันนะ Facebook นะแต่ดีที่ทำเพจขึ้นมา คิดถึง FC ทุกคนแหละ อะไรเฟิร์นมึงพิมพ์อะไรเนี่ย ใครไปติดหนี้มึงตอนไหนกูไปติดหนี้มึงตอนไหน แชร์แล้วขอบคุณมากน้องชายครับผมน้องพอสแชร์แล้วครับผมไปไหนกำลังจะไปหาพี่เหล่าที่นวนครนะ ไปดู ร้านตัดผมของพี่ออสของพี่เหลาด้วยนะฝากติดตามร้านตัดผมด้วยถ้าใครอยู่เส้นนวนครนะอยากจะตัดผมทรงสวยๆเฟี้ยวๆก็ติดต่อพี่เหลาไปเลยโทรไปหาพี่เหลาเลยพี่เหลา เนี่ยผมดูพี่เอ็มไลฟ์สดเนี่ย ผมอยากไปตัดผมร้านพี่ออสพี่เหลาว่าแล้วก็ให้เขารัดคิวได้นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูร้านนะเพื่อนๆโอ้โหไอ้เหี้ยแกะหรือหมามันเนี่ยงงไปหมดแล้ว
แมว แกะ
สวัสดีครับผม FC พี่เอ็มเพชรบูรณ์ครับผม love love ครับผมยังไม่ได้ไปเลยเขาค้อนะ เดี๋ยวว่าจะไปพักผ่อนอยู่
ไอ้น้องมันแบบเนี่ย
หล่อตลอดกาล สวัสดีครับผม พรุ่งนี้งานวันเกิดผมอวยพรให้ผมหน่อยโอเคครับผมก็ขอให้เราเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับผมพี่น้องเราว่าครอบครัวต้องมาที่หนึ่งก่อนนะครับผมก็ขอให้เป็นเด็กดี อย่าซน คิดจะเกเรชั่วโมงนี้นะเงินในบัญชีมึงต้องมีเยอะๆเข้าใจป่ะถ้ามึงคิดจะเกเรนะ
รู้หมา
ไม่นั้นมึงก็หมาดีๆตัวนึงเนี่ยแหละ กูรู้ว่าใจมึงได้นะใจมึงเฟี้ยวฟ้าวมึงเก๋ามากเลยนะคนเรานะแต่เงินในบัญชีมึงไม่มีมึงก็เป็นหมาตัวนึงนะเพื่อนๆ FC จากยโสธรครับผมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นวนครแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูธุรกิจร้านตัดผมพี่ออสกับพี่เหลาหน่อยนะครับผม FC พี่เอ็มครับผมเดี๋ยวหน้าเพจผมอะเพื่อนๆหน้าเพจผมใครที่ อยากได้เสื้อไปใส่ได้สวยใส่ได้หลายเดือนเลยใส่ได้เป็นปีเลย
ต่อต่อต่อ
ก็ มาคอมเมนต์กันได้แล้วก็ทักแชทเหี้ยไฟลุกเลยเว้ย
ผม
เพจเอ็
เหี้ย
ไม่กินอ่ะ
มออนิว
กินเนี่ย
หมดแล้ว
เพจเอ็มออนิวทักได้เลย
เพจ เอ็มออนิว ก็ทักได้ครับผม ในเพจ เอ็มออนิว ทักกันได้นะครับผม สวัสดีครับผม
อ่ะ
ดูบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นไหนรุ่นนี้นะพกพาง่ายนะบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นนี้นะ
เฮ้ยโปรโมทอย่าโปรโมทนี้
พกพาง่ายนะผมไม่ได้มาขายนะ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามผมมา3 ปีกว่าแล้วนะที่ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้นะก็ขอบคุณมากเลย FC ทุกจังหวัด ต้องขยันครับผม
ดูไม่ได้ตำรวจจับต้องบอกไงไม่ดูฟ้า
ผมขายไม่ได้นะเดี๋ยวตำรวจจับเดี๋ยวเป็นข่าวอีก
ตำรวจ ตำรวจ เลย ดูไม่ได้
สวัสดีน้องตาลกอกวัดก็มา งานวันเกิดกลุ่ม งานวันเกิดกลุ่มนะครับผมเดือน10วันที่10เดือน10นะครับผม วันที่10เดือน10นะครับผม ถอดเสื้อหน่อย โหถอดไม่ไหวแล้วตอนนี้ สวัสดีแบงค์ลำโพงด้วย ทักแชทมาเลยครับผมทักแชทมาเลย Happy Birthday จากภู FC จากภูเก็ต เดือนนี้ ผมจะลงใต้กันนะแต่เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ว่าวันไหนนะแต่เห็นเขาบอกว่าเดือนนี้แหละเดี๋ยวบอกอีกทีว่าจะลงใต้ลงกระบี่หน่อย กินหน้าอร่อย ไม่ไหวน้องตาลพี่ตื่นมาตอนบ่ายพี่ก็แพ็คเสื้อ FC วันนี้มีคนสั่งคนเดียว10ตัวเขาจะเอาเสื้อพี่ไปทำบุญแบบ
เอาบุ๊กไม่กินเลยเหรอ่ะ
ใส่กันแล้วไปทำบุญกัน หมดไป 1,000 กับ 200 ตัวแล้วนะครับผมจะสั่งเพิ่มนะเสื้อ FC ขายดีมากขายได้เรื่อยๆ
เอาต้มไหมไม่เอาแล้วปะ เอาต้มไม่เอาหรอ
พอแล้วพอแล้ว
อีเฟิร์นเป็นเฮียอะไรเนี่ยเส้นตื้นอีดอกนี่มันดูดกัญชามา หัวเราะตลอดไม่หลับไม่นอนจีตัวนี้ FC จากกำแพงเพชรครับผม ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับเพื่อนๆรถกระบะซิ่งยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับผมยินดีต้อนรับเลยเดี๋ยวผมจะถ้าใครแต่งรถไม่เป็นเดี๋ยว ผมจะคอยบอกแล้วกัน ผมอยู่วัดคุณหญิงเหรออ๋อใกล้ๆผมเลยมาแล้ว ผมนั่งกินร้านข้าวต้มอยู่ข้างทางตอนนี้ตรงข้ามกับนวะ สวัสดีน้องเอิร์ธด้วยฝนตกแล้วพี่เอ็มที่ไหนครับผมที่นวายังไม่ตกเลย แต่มันก็มามืดแล้วว่ะ ใครอยากจะเอารูปรถผมหรือในกลุ่มผมคำคมผมอ่ะทักแชทมาเลยพี่เอ็มผมขอเอารูปปกรูปรถพี่ ขึ้นหน้าเฟซได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยทักมาครับผมเอาไปเลยครับผมเอาไปเลยแล้วก็อย่าไปทำอะไรเสื่อมเสียนะถ้ารักกันจริงชอบกันจริงนะก็ปกป้องผมด้วยก็อย่ามาทำชื่อเสียงให้ผมเสียไปลงไปหลอกเงินใครไม่เอานะครับผม ไม่พอหรอกต้องสั่งหมี่ข้าวต้มอ่ะ
ไม่กินอีกเหรอต้มอ่ะ พี่ไม่เอา กิน
อันเดียวไม่ได้
ผักบุ้งอ่ะเหรอไม่เจียวเหรอ
นวนครตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับผม
เอาอีกสองถ้วยมาแบ่งกัน
โอ้เพิ่งจะกินข้าวเนี่ย ตื่นมาตอนบ่ายสองตื่นมาดูแชทโทรศัพท์โอ้โหเต็มไปหมด เต็มไปหมด แล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวผมกินแค่วันละมื้อนะผมกินข้าววันละมื้อแต่กูก็ไม่รู้กูอ้วนเหี้ยอะไรนักหนาสงสัยชอบแดกขนมแม่อ้วน คำคมรถซิ่งนะครับผมพี่คุณ ว่า เวลาคุณจะโพสอะไรคุณนึกถึงคำคมไม่ได้ใช่ไหมคุณนึกถึงอะไรไม่ออกนะคุณเข้าไปในเพจ Full Option เลยเพจผมเนี่ยเพจ จะมีคำคมเยอะแยะมากมายเลยให้ทุกคนได้ไปติดตามกัน อยู่ที่นวนครครับผม Facebook ภาษาไทยเปลี่ยนกันหน่อยครับผม Facebook ภาษาไทยเปลี่ยนกันหน่อยครับผมแชร์แล้วพี่เอ็ม love love ครับ กินข้าวกันด้วยครับผม
เดี๋ยว คนละครึ่งเอ็มต้ม
นี่พี่หนูเลยเนี่ย
เนี่ยพอ
สวัสดีบิว
อ๋อ
เฟซไปไหนเฟซผมโดนบล็อกเพื่อน ผมไม่ถือน้ำไอ้นี่เด้
ติดตามเพจก่อนเดี๋ยวลงรูปในเพจ
ติดตามเพจก่อน เฟซผมตอนนี้มันโดนบล็อกอยู่เดือนนึงอะ เล่นได้อีกทีอีกเหลือประมาณ25วันแต่ยังดียังมีเพจอยู่ ยังมีเพจสำรองอยู่ไม่ค่อยผมไม่ซีเรียส หายไปสักพักนึงแหละเดี๋ยวคนนั้นเขาคิดถึงเราเองว่าพี่เอ็มไม่โพสเฟซเลยพี่เอ็มไปไหนวะแต่ยังรับแท็กได้ แต่เฟซผมยังรับแท็กได้ครับผม FC จากอ่างทองชอบคำพูดพี่เอ็มครับครับผมสปป.ลาวสปป.ลาวเดี๋ยว ไม่นานเกินไปครับผมเดี๋ยวผมจะนั่งเครื่องกับพี่ออสน่าจะไปลาวครับผมเดี๋ยวลองรอทำพาสปอร์ตก่อน บางทีอ่ะเราทำงานหาเงินอย่างเดียว เราทำงานหาเงินอย่างเดียวเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวนะแต่คนที่เขาอายุ40กว่าเนี่ยเขาหาเงินมาทั้งชีวิตเนี่ย เขาก็อยากจะเที่ยวกันก็เป็นความสุขของเขา มันไม่แปลกที่เราหาเงินเราไม่เดือดร้อนใครเราเที่ยวไปเลยความสุขเราเชื่อผมอย่าไปรอ คนเราชีวิตมันสั้นอย่าไปรอว่าจะเที่ยวตอนไหนทำอะไรเราทำเลยครับผมเชื่อผมครับผมแล้วคุณจะไม่เสียดายชีวิต บางคนชีวิตใช้แป๊บเดียวเองตายห่าแล้วชีวิตจะไม่มีความสุขเลยสวัสดีน้องท็อปด้วยน้องท็อป ใครที่อยู่ฟูลชั่นก็งานวันเกิดกลุ่มวันที่10เดือน10ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เลยผมบอกให้นะ
แล้วก็โอนตังค์กันด้วย
งานผมใหญ่แน่นอนนะเพื่อนๆนะระดับประเทศ คืองานผมเนี่ยผมจะเชิญพวกระดับประเทศมา หลายๆคนเลย หลายๆคนเลย รถพี่เอ็มไม่ได้พังครับผมตอนนี้รถผมจอดอยู่ car care นะไม่ได้จอดตามปั๊มน้ำมันแล้วเพราะหนึ่งเลยแดดมันร้อนด้วยฝุ่นมันเยอะ ผมฝาก car care เพื่อนจอดมันดูแลให้รถผมอย่างดี เวลาออกงานเราก็ไปเอา เวลาเราออกงานโชว์รถเราก็ไปเอาครับผมไม่เกียจมาจอดตามปั๊มแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดสถานที่อีกทีนะ Facebook เล่นได้เดือนหน้า แต่ฝากติดตามเพจไปก่อน ฝากติดตามเพจก่อนครับผม ไม่เสียหายถ้าคุณชอบรถซิ่งคุณต้องติดตามผม ถ้าคุณชอบรถซิ่งคุณต้องติดตามผม แต่ถ้าคุณชอบผีคุณไปติดตามคนอื่นเลย
ติดตามพี่ออส
<laughs> อ่างทองเอ้ยเดี๋ยวมันมีทริปไฟไหม้อ่างทองอะ อ่างทองหรืออะไรวะ น่าจะอ่างทองแหละทริปไฟไหม้นะเพื่อนๆน้องๆนะทริปไฟไหม้นะผมพวกเสือดุสิตพวกโกโก้อ่างทอง
สุพรรณเนี่ย
หรือว่าพวกตัวลายสายบุญเนี่ยหรือว่าพี่ออสอะไรคือไปกันหมดอ่ะ ไปที่อ่างทองนะทริปไฟไหม้นะวันที่13นะเพื่อนๆนะ รถได้ข่าวว่ารถพังโบขาดไม่ใช่รถผมเมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมไปรีวิวกล่องคันเร่งไฟฟ้าให้เขามา ไม่ใช่รถผมมันเป็นรถน้องอันฟูชั่น เขาเรียกว่าท่ออินเตอร์มันชอบหลุดไง เดี๋ยวภูเก็ตคือลงใต้นี่เดี๋ยวต้องรอนะครับผมรอก่อน พี่บอยพี่เด่นไปไหนเฟซไอเด่นตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนสแปมเอ้ยมันหายไปเลยนี่ว่าเมื่อเช้านะเฟซบุ๊
ตรวจสอบอยู่
กไอเด่นหายไปเลยนะครับผมก็ไม่รู้มันปลิวไปเลยอะ พวก เราจะมายึดติดกับพวก Facebook อย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องสร้างเพจสำรองด้วยนะใครที่ชอบไลฟ์สดขายของขายอะไรก็แล้วแต่นะใน Facebook นะผมไม่แนะนำนะคุณต้องสร้างเพจสำรองไว้ด้วยนะ
คือตอนนี้เฟซมันยังเล่นได้อยู่เราต้องดันเพจให้ดังเว้ยเผื่อเฟซบุ๊กมันไม่อยู่
ใช่ครับผมในเพจคุณไม่เห็นนะพวกดาราพวก
เล่นเพจเลย
คนดังๆอ่ะเขาไลฟ์ในเพจกันทั้งนั้นแหละเพราะมันแข็งแรงอ่ะ มันโดนสแปมยาก
แล้วก็ตรวจสอบด้วย
FC จากชลบุรีชลบุรีรอเลยนะครับผมรถกระบะซิ่งชลบุรีรอเลยนะ เดี๋ยวผมกับทีมงานฟูชั่นจะไปเยือนชลบุรีอีกครั้งหนึ่งนะ รถซิ่งบางแสนปีนี้ ถ้ารอเรื่องมันเงียบ เจอกันแน่นอนครับผมรถซิ่งบางแสนปีนี้นะครับผมบันเทิงแน่นอนครับผม พี่เอ็มแต่งรถไปกี่บาทสำหรับกระบะผมนะ ถ้าแต่งภายนอกนะตั้งแต่ผมออกมาจากคุก ประมาณ1.2 ล้านนะครับตอนนี้ประมาณ1.2 ล้าน ภายนอกอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับตัวรถนะตัวรถก็780,000ประมาณ1.2 ล้านครับผม จัดวันเกิดกลุ่มที่ไหนครับผมจัดวันเกิดกลุ่มที่ปั๊มใหญ่ที่สุดในโลกปั๊มเสี่ยหมีนะครับผม ปั๊มเสี่ยหมีปั๊มใหญ่ที่สุดในโลกครับผมตรงเลยมอกรุงเทพไปประมาณ2ปั๊มจะเจอปั๊มใหญ่ที่สุดในโลกครับผมปั๊มเสี่ยหมีครับผมน่าจะเป็นสถานที่ที่นั่นแหละ อะไรอีเฟิร์นพิมพ์เฮียอะไรมาแล้วบอกวันศุกร์ กูไม่ได้ไปรับมึงอะไรมึงซีเรียสอะไรเนี่ย แต่อีเฟิร์นมันก็ดีนะอีเฟิร์นไม่เคยนอกใจผมเลยนะเว้ยเชื่อป่ะ มันติดตามผมมา2 ปีอ่ะ อีเฟิร์นเนี่ยติดตามผมมา2 ปี ของจริงเลย วิเศษชัยชาญเจอผมที่ไหนก็ทักทายกันได้ครับผม มาโคราชได้ไหมต้องดูอ่ะว่าผม
เอฟใคร
บางทีไม่รู้รับเด้ ลองดูอ่ะเผื่อผมมีงานที่ไหนอ่ะ ผมจะโพสต์หน้าเฟซอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็อยู่จังหวัดไหนก็มาหาผมได้นะ ฮะ อะไรวะ ว่าไง เฟซใครเฟซบายอ่ะ กรุณาตั้งชื่อใหม่อ่ะภาษาไทย โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากคนดูเกือบ400คนด้วยก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเราทำความฝันเราให้สำเร็จ
ฝากติดตามเพจด้วย
ฝากติดตามเพจผมด้วยนะเพื่อนๆนะก็ไม่มีอะไรกันมากมีอะไรก็ทักแชทมามีอะไรจะให้ผมโปรโมทรีวิวหรือเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ทักมาคุยกันได้ครับผม
เอาไว้แล้ว
โอเครักนะจุบุจุบุ